บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุดที่ร้านเราทำแล้วนะสำคัญที่ทุกคนดูบ้านหลังนี้อยู่นะบ้านหลังนี้ยังว่างพร้อมส่งนะผู้หลังใหญ่อยู่นะนี่ ดูสิ นี่ครับผมมาตามคำเรียกร้องสำหรับบ้านหลังใหญ่ๆกันครับผมสวัสดีครับผมบอมบ้านน็อคดาวน์ครับผมนี่มีหลายๆคนทักมาหลังบ้านโทรมาถามนะว่าคุณบอมไม่มีบ้านหลังใหญ่ๆแบบสองห้องนอนสองห้องน้ำหน่อยเหรอนะนี่วันนี้ตอนนี้ทีมงานเรากำลังทำขึ้นมาซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุดที่ร้านเราทำแล้วนะเป็นบ้านขนาดหน้ากว้างอยู่ที่น่าจะหน้ากว้างอยู่ที่ สิบจุดห้า เมตรทุกคนลึกลงไปหกเมตรหลังนี้จะแบบเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำดูสิทุกคนเป็นเหมือนแบบบ้านแบบ สองสามหลังกันเลยทีเดียวนะทุกคนมาดูนะซึ่งหลังนี้นะเรากำลังทำกันอยู่นะทีมงานเรากำลังสร้างกำลังทำกันอยู่บ้านจะเป็นบ้านงานไม้จริงทั้งหลังเลยนะครับงานจะเป็นงานไม้เก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพวกผนังต่างๆผนังบ้านงานไม้จะเป็นงานผนังลูกฟักเลยทุกคนนี่หลังนี้จะเป็นเหมือนเรือนหมู่เลยนะทุกคนแบบมีหลังนึงอยู่ฝั่งนี้นะตรงกลางจะเป็นทางเชื่อมเป็นระเบียงนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนบ้านอีกหลังนึงนะนี่เดี๋ยวพามาชมตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่เสร็จหรอกนะครับทุกคนตอนนี้ทีมงานเรากำลังไล่บิ้วไล่เก็บรายละเอียดกันอยู่นะแต่ว่าน่าจะอีกไม่นานนะอู้หลังนี้ได้ไม้ดีอยู่ด้วย ไม้ประดู่ก็มีทุกคนผนังวันนี้จะเป็นงานไม้เก่านะครับเป็นผนังลูกฟักหมดเลยเนี่ยเป็นผนังลูกฟักดูสิทุกคนมองจากฝั่งนี้ยาวไปฝั่งนู้นเลยความกว้างของบ้านก็อย่างที่บอกเลยสิบ สิบจุดห้า เมตรเลย งานผนังพวกนี้ก็เป็นงานลูกฟักหมดเลย หลังนี้ที่สำคัญที่ทุกคนดูบ้านหลังนี้อยู่นะบ้านหลังนี้ยังว่างพร้อมส่งนะใครเห็นแล้วมาดูซิว่างานไม้แบบเนี้ยงานไม้ที่ผมพามาชมพามารีวิวถ้าใครว่างานไม้มันสวยงานไม้มันดีนะหลังเนี้ยตรงปกแน่นอนไม่ต้องรอสร้างเลยไม่ต้องไปลุ้นเลยว่าหลังใหม่ไม้จะเป็นยังไงนะนี่นี่เป็นโซนด้านหน้าบ้านนะไปไปแอบส่องบนบ้านกันอาจจะไม่ได้เดินดูรอบๆเท่าไหร่เพราะว่าหลังนี้หลังใหญ่มากทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนระเบียงโซนม้านั่งนะซ้ายขวาก็จะเป็นห้องนอนห้องน้ำนะทางขึ้นจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะนี่ทางขึ้นจะอยู่ตรงนี้บันไดอะไรต่างๆเราก็หลบเข้ามาอยู่ด้านในนะหลบเข้ามาอยู่ด้านในไม่โดนแดดโดนฝนแน่นอนตรงนี้รางน้ำเราก็ใส่ให้ระหว่างทางเชื่อมตัวบ้านนะครับ บันไดก็จะกว้างอยู่นะในเมตรห้าสิบเลยทุกคน แม่บันไดกว้างๆเมตรห้าสิบขึ้นมาก็จะเป็นโซนด้านหน้าบ้านก่อนเป็นระเบียงก่อนตรงนี้เราจะเป็นชิงช้าให้นะตรงนี้จะเป็นชิงช้านั่งแบบเป็นชิงช้าของบ้านนะมุมนี้ฝั่งขวามือนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนระเบียงนั่งพักผ่อนนะครับผู้หลังใหญ่อยู่นะนี่ ดูสิดูฝั่งนี้ก่อนก็ได้ฝั่งนี้จะเป็นโซนระเบียงนะฝ้าเราก็กรุเป็นงานไม้จริงเดี๋ยวระบบไฟต่างๆแล้วใส่ให้นะ มีม้านั่งเป็นรูปตัว L ฝั่งนี้นะมีม้านั่งเป็นรูปตัว L นั่งเล่นพักผ่อนหน้าบ้านได้นะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งอีกห้องนอนหนึ่งนี่ผู้งานผนังเป็นไม้เก่าหมดเลยผนังเป็นผนังลูกฟักเลยชุดประตูก็เป็นบานเลื่อนให้แบบนี้เลย มาดูซิอันนี้ยังไม่เสร็จนะโอ้ห้องนอนใหญ่นะห้องนอนขนาดสามคูณหกเมตรเลยนะทุกคนสามคูณหกเมตรมีห้องน้ำในตัวนะนี่ฝ้าเรากำลังกรุเป็นฝ้างานไม้นะเป็นฝ้างานไม้มีหน้าต่างฝั่งนี้จะเป็นฝั่งล็อกห้องน้ำทุกคน ห้องน้ำก็มีให้ในตัวเรียบร้อยนะครับแต่ละห้อง มีหน้าต่างระบายอากาศระบายแสงให้นะห้องน้ำก็มีให้ในตัว เรียบร้อยแล้วไป ต่อมาฝั่งนี้ อีกห้องนึงจะอยู่ข้างกันฝั่งนี้นะ ออกมาจากห้องก็จะมีระเบียงมีม้านั่งนะนี่ ด้านหลังตรงนี้เราก็ทำเป็นเหมือนระแนงให้อาจจะทำเป็นเคาน์เตอร์ครัววางครัวได้นะตรงนี้นี่มีระแนงกันทรงกันสาดให้ อีกห้องหนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ห้องหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ชุดบานเลื่อนเหมือนกันเลย ในห้องขนาดเท่ากันนะครับก็จะได้เหมือนเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังเลยนะก็จะได้เหมือนเราได้บ้านอีกหนึ่งหลังมา สามคูณหกเมตรนะภายในเราก็จะกรุเป็นงานไม้จริงทั้งหมดเลยฝ้าต่างๆเราจะทำเป็นฝ้าตัดอกสูงให้ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้นะ ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ด้านหลังแต่ละห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวนะ นี่เป็นชุดบานเลื่อนเหมือนกันห้องน้ำ ช่างเขาล็อกออกช่างยึดไว้นี่อันนี้ก็จะเป็นชุดบานเลื่อนเข้าห้องน้ำได้มีหน้าต่างระบายอากาศด้านหลังให้นะ ตอนนี้รายละเอียดบ้านหลังใหญ่ของเราบ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำของเรานะหลังใหญ่ๆเลยถ้าใครสนใจบ้านสไตล์นี้ทรงนี้นะยังไงรออีกสักพักหนึ่งรออีกสักนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเรากำลังเร่งมือสร้างกันอยู่น่าจะอีกไม่นานน่าจะเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่าถ้าใครสนใจบ้านสไตล์นี้ทรงนี้ก็หลังนี้ยังว่างนะสนใจหลังนี้สามารถจองหลังนี้ได้เลยนะรอไม่นานเลยนะถ้าใครสนใจทางร้านเราขายในราคานะครับ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ By PSD ได้เลยนะครับหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า ได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ